สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Mob Media Channel นะครับผมก็หลังจากเมื่อวานนะครับที่ผมไลฟ์สดไปแล้วก็หลุดนะครับขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่าคอมผมมันไม่ค่อยแรงนะครับผมก็เก็บตังค์อัพคอมอยู่ครับตอนนี้เก็บได้นิดหน่อยแล้ว พอดีมีคนอยู่ที่นั่นก็มีคนวางโคหน้าปูมังกร โอเคลบให้ โอเค โอ้โห ผมสร้างเป็นบ้านเลยอ่ะทุบประตูให้ โอเค ไลค์ขึ้นไหมครับน้องเคที ไลค์ขึ้น ไหมครับน้องเคที น้องหวานครับไลค์ขึ้นไหมครับน้องหวาน
ขึ้นดูอยู่
โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบาย ที่ผมทำมาตอน ไม่ได้ไลฟ์นะครับผมที่เพิ่มมานะ โซน quest นะครับผม ก็ได้เพิ่มของสาย No Class กับ Warrior มานะครับผม No Class ก็ใช้เป็น Crystal of the Demon นะ เรียกแลกเนียเนียหมวกเนียนะฮะ ค้างเอาอีกแล้วคอมไปอีกแล้วโอ้โหเจริญ ของนี่ดีจริงเลย เดี๋ยวบอกน้องๆเราพี่อัพคอมดีกว่า ไม่ไลฟ์แม่งละ โอ้โห
เอ้า
ตั้งแต่อากาศร้อนนี่มันคอมกากมากเลย หวานตอนนี้ยังได้ยินเสียงพี่อยู่ไหมบ้าง
ได้ยิน
โอเคแต่คอมพี่ไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว สวยพี่สวย โอเค หายแล้ว เยี่ยปลูกมังกรได้แล้ว เอาว่ะ โอเค ในไลฟ์มีเสียงไหมครับ พี่ครับ ครับ ว่าไงครับน้องบิ๊กบอส อะไร น้องดูไลฟ์ที่ให้หน่อย มีเสียงไหม น้องหวานครับน้องหวานครับมีเสียงไหมครับ
มีเสียง มีเสียงอยู่
โอเคแล้วแหลกไหมครับในไลฟ์
นิดหน่อย
โอเคโอเคถ้างั้นปกติเพราะว่าคอมพิวมันไม่ค่อยดีผมจะขอคาร์ดครับผมจะขอคาร์ดครับ ต้องเติมครับผม50 บาทเอง
แล้วพี่โดเนทขึ้นจอไหมอะ
ขึ้นครับขึ้น แต่ต้องบอกพี่นะถ้าไม่งั้นมันไม่ขึ้นว่าพี่ทำมือ ถ้าแบบ auto มันเสียเปอร์เซ็นต์ โอเค
อ่า
มีเสียงครับโอเค บ้าน อ๋อเพื่อนของน้องบิ๊กบอสนมโซดาเอ้ย นมสดนะนมสดนะ พี่เก็บของได้ไหนวะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับอ้าวจะจัดการมิลินอีกเซิร์ฟขอโทษครับน้องคิวพี่ขอโทษด้วยนะ วันนี้พี่ lag เกินอ่ะพี่ก็เลยไม่เล่นนั้นเพราะว่ามันดึงแรมมันไอเซิร์ฟรัดอ่ะดึงแรมพี่เกินเอ้ยดึง CPU พี่ผิด เดี๋ยวพี่ไปเล่นเดี๋ยวพี่ไปเล่นเป็นอัดคลิปแล้วกันนะ ขอโทษนะครับน้องคิว น้องคิวลี่ของพี่รอก่อนนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์สามไลค์นะครับผม ของกินหน่อย น้อง CV ฝากทำ quest อีกแล้วช่างมันกินมั่วๆแหละ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง6ท่านด้วยนะครับผมขอบคุณ3ไลค์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยน แนวทางช่องไปเป็นแบบอัดคลิปเป็นหลักกับ vlog นะครับคือแบบ ทำแบบเห็นหน้าเพราะว่า Minecraft มันแหลกเกินตอนไลฟ์นะพี่จะเปลี่ยนใหม่ก่อนรอพี่อัปเกรดของก่อนน่าจะไม่เกิน2 เดือน แป๊บนึง น้องบิ๊กบอสฝากด้วยนะเดี๋ยวพี่นี่ก่อน โอเค เองหมดเลย ขอชื่อครับสีสวยกว่า
โดเนทไม่ขึ้น
ไม่ได้ขึ้นอุ้ยขอมือถือนะครับ มันต้องบอกครับน้องหวานไม่งั้นมันไม่ขึ้นครับมันทำมือครับผม เดี๋ยวดูดิน้องหวานเอาชื่ออะไรครับผมเอาชื่ออะไรติดบน top donate
อืม
ที่เข้าท็อปเลย ท็อป donate อุ้ยขอบคุณ10 บาทนะครับผม
อ้าวทำไมอะไรพี่จบอ่ะ
ที่ไลฟ์พี่หลุดมั้ง
อะไรวะ
น่าจะหลุดเพราะเน็ตมันดึงหลุด
ขอ
เอาชื่อเป็นน้องหวานแล้วกันเนาะ
อืม
น้องหวานติดวอลอุ้ยได้อันดับ3เลยครับน้องหวานขอบคุณมากเลยนะครับ อุ้ยเฮ้ยแมลงมุม เฮ้ยแม่งโหแม่งกัดตกลาวาตายเลย โอ้โหจะเล่นเถอะ ดีนะไม่ได้เอาของไว้ในตัว โอเคมาเริ่มต่อเลยคุณผู้ชม
แมลงมุมเฉย
โอ้ตีกันตีไม่ได้อีกถือไม่ได้อีก โอเค โอเคถ่ายบ้านนะผมบ้านผมมันแบบมันกังมากเลยนะฮะ ถ้าผมดูคำหยาบในไลฟ์หรือกบฏไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมพยายามปรับปรุงตัวให้แบบว่าไม่พูดคำหยาบนะครับผม ทุบบ้านทิ้งอ่ะ ผมลบทำใหม่หมดเลย ตอนนี้ไลฟ์กลับมายังครับน้องน้ำหวาน
กลับมาแล้ว
โอเค รัด บิ๊กบอสเสียงเหมือนผู้หญิงไม่ใช่บิ๊กบอสครับไม่ใช่บิ๊กบอสครับ บิ๊กบอสเขาไม่ได้เข้ามาครับ มังกรตายสักทีเฮ้ยฆ่ามังกรได้เหรอได้อะไรอะครับ อะไรดอกบ้าง ได้ดาบมังกรโอ้โห ส่องหน่อยดิ โอ้โหใช้ของอย่างโหด อุ้ยไม่ใช่ของพันหนึ่งนะคุณ หมดแล้ว อุ้ยใครตีวะ ไหนซะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับใครอยากที่ใหม่ใครที่อยากมาเล่นกับผมมาเล่นได้นะครับผม มี IP อยู่ที่ใต้ล่าง description เลยนะครับผมส่วนใครที่อยาก donate ก็สามารถ donate เข้าเบอร์ได้เลยนะครับถ้า donate ก็ถ้าใครมีคอมแล้วเข้าเซิร์ฟมาก็จะผมก็จะให้ point นะครับผมเป็นการตอบแทนนะครับผมส่วนใครที่ donate แล้วยังไม่มีโทรศัพท์ไม่มีคอมนะเดี๋ยวจะคิดวิธีการตอบแทนนะครับผมในอนาคตนะครับ ปิดออกทั้งหมดเลย น้องคิว มีของ คีป ขายไหมครับ มีตังค์เท่าไหร่วะ ที่มีเงิน 130K จากกิจกรรม PVP จัดให้หน่อย อ๋อ โอเค ต่อไป รูนี้ อ้าวรูนี้ โอ้โห ปิดไลฟ์ทันเลยวะเนี่ย โอ้ เดินตกลาวาตาย เจริญเถอะ แม่งเอ้ย ขายหน้าเขาที่ไหนเลย บอกอีกอ่ะ โอเค นี้อ่านก่อน สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับน้องหมดดีว่าเดี๋ยวเพจอะไรไม่หรอก วันนี้น้องอาเมนไม่มาเว้ย อ่ะลงมาแล้วมีอะไรจะขายไหมครับน้องฟิว โอ้โหกางเกง พี่จะเอามาทำอะไรเยอะครับน้องฟิว ขอ เหมาหมด ถ้าถึงเวล66เหลือน้อยจัง ตอนแรกเวลเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวพี่ให้คืน นะครับ อ่ะเอาไปเลยน้องฟิว 1,500 คืนอะไรวะ โห Ignition เกินความยาก ต่อไป เนื้อหมู หัววิเทอร์วางแล้วเป็นหัวเกลตัน เลยครับ ที่ลองวางบ้างดิ ก็ปกตินะครับน้อง อะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่แก้ปืนให้ อ่ะวิเทอร์ อุ้ย creeper ดีนะที่ปิดระเบิดไปแล้ว เรากินทำพี มา ด่วนซะด้วย เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้ มันไม่ต้องรีบนะครับผมเดี๋ยวพี่ทำให้ มันรีบก็ไม่ว่างพี่ทำให้เอง อย่างนี้แล้วกัน ลืมไป หนึ่ง 54อ่ะ ดูขนาดนี้ไม่พอเลย สำหรับภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้นะครับผมคำว่า port นะครับผม คำว่า port เข้าไปในนี้กัน ภาษาอังกฤษกันเลยเถอะ